เหตุผลที่ผมรักและเทิดทูนสถาบัน เมื่อฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ช่วยชีวิตพี่ชายผม นี่คืออีกเหตุผลที่ผมรักและเทิดทูนสถาบัน ใครมาวิจารณ์เสียๆหายๆไม่ได้ พี่ชายผมเป็นโรคลมชักตั้งแต่เด็กๆ กินยาต้ม ยาโรงบาล ตั้งแต่เด็กจนจบปริญญาตรี อาการหนักสุดคือ นอนเฉยๆ ก็ชักน้ำลายฟูมปาก ทุกคนในบ้านเครียด ร้องไห้หนักมาก โดยเฉพาะแม่และยาย เมื่อตรวจละเอียดจึงพบว่ามีแผลเล็กมากๆ และอยู่ลึกในสมอง เป็นส่วนที่ผ่าตัดยากมาก แต่ต้องผ่า ถ้าไม่ผ่า สุดท้ายจะลามไปส่วนอื่นเหมือนกระแสไฟฟ้า ซึ่งตอนนั้นเริ่มลามแล้ว และจะช่วยตัวเองไม่ได้ในที่สุด ซึ่งโรงพยาบาลมอ.ตอนนั้นก็ไม่มีเครื่องมือ และหมอที่ทำได้ขนาดนั้น แต่แม่ก็ไม่ยอม เพราะขึ้นชื่อว่าผ่าหัวลูก ใครๆก็กลัว ผ่าก็เสี่ยง ไม่ผ่าก็เสี่ยง เหมือนมีหมอกมาคลุมที่หลังคาบ้านอยู่หลายปี กินยาที่โรงพยาบาลมอ.มาเรื่อยๆ จนหมอสงสาร ช่วยทำเรื่องให้รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตามโครงการของท่าน ฟ้าหญิงพระยศในขณะนั้น โดยรักษาร่วมกับระหว่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และแม่ยอมให้ผ่าตัดในที่สุด พีคสุดคือ เปิดสมองคาไว้2 วัน มีหมอระดับอาจารย์ที่เก่งมาทำเคส เกือบเดือนที่อยู่ในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลที่ยามเข้มงวด เพราะฟ้าหญิงมักจะเข้ามาทรงงานบ่อยๆ จนหายดีในที่สุด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเกือบ 600,000 ใช่ นั่นคือ ภาษีกู ภาษีกู ที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เอามาใช้จ่ายอย่างไม่คิดในการช่วยชีวิตคน ยังสงสัยทำไม การช่วยเหลือประชาชนส่วนนี้ สำนักพระราชวังไม่โฆษณาบ้าง อย่าด่าครอบครัวผมเลยนะครับ ที่ใช้ภาษีท่าน เพราะถ้าไม่ได้ภาษีพวกท่าน ครอบครัวผมคงพบกับความมืดมนที่สุด เพราะไม่มีปัญญาแน่นอน ทุกวันนี้ผมก็ชดใช้ภาษีในส่วนที่ฟ้าหญิงเอามาช่วยพี่ชาย ด้วยการเป็นพลเมืองที่ดี ข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบสัมมาชีพ มีความสุขกับชีวิตแบบไทยๆ หยุดเถอะครับ ว่าการดำรงพระชนชีพของเบื้องสูง จ่ายแต่ภาษีที่ได้รับ ช่วยหาข้อมูลก่อนตะโกน ภาษีกู ภาษีกู เมืองที่มีอิสระเสรีที่สุดในโลก กิน นอน เที่ยว ที่ไหนก็ได้ มีอิสระทางความคิด คิดต่างได้ แต่การแสดงออกโดยปราศจากความเคารพ ก็ไม่ควรได้รับความยอมรับ เช่นเดียวกับการใช้ความรุนแรงเช่นกัน ผมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้โดนเอาอะไรใส่สมอง หรือเสพสื่ออะไรมาบ้าง ความจริงที่อยู่ในโลกออนไลน์ มันน่ากลัว ถ้ามันถูกปรุงแต่งด้วยความรู้สึก เรียกร้องสิทธิในสิ่งที่ไม่เคยเสีย ลืมสิ่งสำคัญที่เรียกว่า หน้าที่ อยากได้สิ่งที่ต้องการ โดยไม่ดิ้นรนพยายามพอ กฎหมายที่ต้องการล้ม ถ้ามองภาพรวม ก็เพราะมันไม่เอื้อให้นักการเมืองคดโกงหรือไม่ แต่นักการเมืองฉลาดเล่นกับความรู้สึกเด็ก ว่าสังคมไทยให้สถาบันอยู่เหนือทุกอย่างโดยไร้เหตุผล ประท้วงไล่นายก อันนี้คือสิทธิที่ทำได้ แต่จาบจ้วงสถาบันไม่ว่าองค์ไหน ไม่อาจเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ต่อให้แก้ตัวว่าไม่ได้ล้มล้างแค่ให้เท่าเทียม แต่การกระทำคือการโน้มฟ้ามาย่ำยี รับไม่ได้ เพราะผมทูลไว้เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจุดยืนผม อธิบายให้ทราบเฉยๆ ไม่ได้บอกให้ลบเพื่อน ถ้าเห็นต่าง เพราะคำว่าเห็นต่าง คือใช้ได้กับทางการเมืองเท่านั้น ไม่ใช่สถาบัน เพราะสถาบันคือสิ่งเดียว ที่ทำให้ไทยเป็นไทยถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่นักการเมือง บอกได้เลยว่าผมก้มกราบได้อย่างเต็มใจ เพราะไม่มองว่าคือการกดขี่ แต่คือการแสดงออกความรักและประเพณีที่ดีงาม อย่าเอาการเรียกไอกับยูระหว่างแม่ลูกของฝรั่งมาเป็นบรรทัดฐาน เพราะคนไทยแม้ไม่รู้จักกันก็เรียกกันเสมือนเป็นญาติกัน นี่แค่เรื่องพื้นฐานที่เราควรมีความเป็นตัวเอง และมีเหตุผลไตร่ตรองที่มาของการชุมนุมครั้งนี้ว่าใครแน่ที่ได้ประโยชน์ ประชาชนหรือนักการเมือง ที่มาจากกลุ่มไลน์